บรรยากาศหน้าพุ่งเหลาชายทุกคนเลย มีสเปคไหมผู้ชายแต่ละคนเนี่ย แต่อย่างเงี้ยชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบเหมือนพี่หม่
ชอบแบบผมเหรอครับแม่ สบายเลยอย่างงี้มาไม่มีรถมาเอากับพี่ อันนี้แหละครับ
ชอบก็ชอบค่ะไม่มีสเปคตายตัว
ตายตัวเลย
ไม่ไม่มีตายตัว
ไอ้บิ๊กมานี่ดิ ถ้าอย่างนี้ครับพอได้ไหมครับ
ก็ต้องดูว่าเข้ากันได้หรือเปล่าด้วย
เข้าได้ อะไรนะ แหม มันเข้าได้อยู่แล้วนะดูดูดวงได้อะเฮ้ยจริงเหรอเอ้าเราดูดวงให้มึงกันเลย เป็นไง เป็นไง ดวงเขาเป็นไงลายมือเขา ดวงหอมดวงหอม ดวงหอม แต่ตัวเนี้ยกลิ่นตัวมึงเปรี้ยวมาก อันนี้นะ
ชอบคนยโส
ชอบคนยโสอ้าว เดี๋ยวเจอ ขึ้นไปฟึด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 ก่อนลงปิ๊บปิ๊บปิ๊บ แล้วเคยมีพวกโรคจริงโรคจิตไหมเวลาเข้าไปในไอจีของพวกเราอย่างเงี้ยมีไหม
เยอะเยอะมาก
ใครเจอโหดที่สุด
วิดีโอคอลมาอะไร
ว่า คอมาไง
ช่วยเหลือตัวเองให้ดูอะค่ะ
ไม่ใช่โรคจิตแล้วนี่วิตฐานแล้ว นี่วิตฐานแล้วเออจำหน้าได้ไหม
เขาไม่ให้เห็น
ถ้าเห็นหน้าใช่เลยอย่าโกรธพี่นะพี่พี่คนส่งไปเอง มีใครโดนอีกไหม
ถ่ายรูปอันนั้นมาส่งมาอะไรเงี้ย
ถ่ายรูปของลับของของผู้ชายเลยนะ
ใช่ค่ะ
อย่าโกรธนะของพี่เองใช่
มันมันเล็กมากเลยอะ
อะไรนะโอ้ยพี่ของพี่พี่ของพี่ มีช่างภาพใช่ไหมที่จะมาถ่ายรูปน้องๆไปลง นิตยสารเนี่ยโอ้โอ้เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โพสท่าตามที่คุณจับได้อะไรคุณต้องทำ
เอาน้องๆคนคนคนกลางก่อนเลยคนกลางก่อนเลยมาจับเลย มา จับเลยตรงนี้เลย อืมงั้นนี่ให้เขาจับตรงนี้สิเออ อันนี้เนี่ย มา ทางหน้าเลยครับผมแดงเลยครับ
นะฮะ
ผมแดงเลยครับ
โพสยังไงอ่ะ
โพสครับสามสองหนึ่ง
เป็นไง โอ้ยเซ็กซี่
โอ้โหเนี่ยผมถ่ายไปหลายหลายแฉะเลยครับผม
หลายหลายช็อตครับผม
เสือโคร่ง
อ่าเสือโคร่งมาเลยเสือโคร่งเลย
เอาเป็นเอาเป็นเป็นเป็นนั่งมั่งเหรอเป็นนั่งเหรอเสือแบบ แม่เสือสาว
โอ้โหเต็มเต็ม
อะไรพี่
ฝั่งนี้เหมือนอยู่บนผาแต้มเบลเลอร์เลย
มาครับ
โอ้ย ได้เลยจ้ะ
กระต่ายขูดมะพร้าว
กระต่ายขูดมะพร้าว
โอ้ต้องนั่งอะดิอ่ะมามามานั่งพี่เป็นกระต่ายให้ ขูดเนี่ยขูดเนี่ยอ่า เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุกก่อน เหมือนไม่ใช่ขูดมะพร้าว
อะไรพี่
เหมือนจะลอกหนังกูอะ
เซ็กซี่โอเคฮะ
เออ
สุนัขครับผม ท่าหมาฮะ
อ๋อ ท่าหมาเหรอหมาไม่รู้จักพี่จากน้องด้วย โอ้ย
งูฮะ
อ๋องู งู เอองู
อ๋องูแต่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 
ทายทายทาย นี่งูอะไรครับเนี่ย นี่งูอะไร
งูเหลือมค่ะ
งูเหลือมเหรอครับแม่อยาก ไม่ครับ
ไม่ได้พี่ อ่า
นี่อะไรครับ
แมวน้ำ
แมวน้ำแมวน้ำ
อุ๋งอุ๋ง อ่ะพี่
อะไร
มีแต่แมวน้ำเฮียไม่เอาพี่
นกเพนกวิน
อ่าอุ๋งอุ๋งครับอุ๋งอุ๋ง อันนี้อะไรครับ
แมวค่ะ
แมว
แมว
อ๋ออันนี้มีแต่แมวอ่ะเดี๋ยวผมเป็นน้ำให้ก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องครับ เขาเป็นแมวเขาเป็นแมว
เมื่อกี้มีแมวน้ำแล้ว
อืม หายใจไม่ออก ดูแล้วอึดอัด
เมียวด้วยเมียว
เมียวเมียว
โลมาค่ะ
โลมา
ไม่ค่อยถนัดเลยจริงๆอ่ะ
ผมไม่เชื่อหรอก ลิงครับอ้าวลิง
นี่ลิงเหรอ
ครับผม
เขาจับไข่
พูดเล่นพูดหัวเด้อเอาเด้อ
ลิงทำไงอ่ะ
อันนี้กระตั้วครับกระตั้วแทงลิงครับ
เขามีแทงเสือ
ไม่มีครับอันนี้แทงลิงครับ